เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจและมีความสำคัญสำหรับผู้ใช้งาน Apple ทั้งหลาย พนักงานของ Apple มีความกังวลเกี่ยวกับการปรับปรุง Siri ใน iOS ยี่สิบหกจุดสี่ ที่คาดว่าจะมีการเปิดตัวในอนาคตใกล้แต่เหตุผลที่ทำให้พวกเขากังวลมีอยู่อย่างไร มาดูกันว่ามีเรื่องอะไรขึ้นกันอยู่บ้าง Mark Gurman จากบลูมเบิร์กเป็นผู้เผยข่าวว่าพบความกังวลจากวิศวกรซอฟต์แวร์ของ Apple เกี่ยวกับประสิทธิภาพของ Siri ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ แต่ไม่ได้ระบุว่าปัญหาตรงไหนทำให้เราเห็นว่ามีความกังวลที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริง แต่ที่น่าสนใจคือ iOS ยี่สิบหกจุดสี่ อาจจะเป็นการเปิดตัวเต็มในเดือนมีนาคม หรือเมษายนปีหน้า ซึ่งให้เวลากับ Apple เพียง ห้าถึงหก เดือนเท่านั้น ในการปรับปรุงปัญหาที่ยังคงมีอยู่กับ Siri นี้ความรีบรัดนี้ทำให้เราเชื่อว่ามีความจำเป็นในการปรับปรุงเร็วๆนี้ทำไมถึงต้องรีบขนาดนี้ เมื่อเปิดตัวในงาน WWDC สองพันยี่สิบสี่ จะมี สาม ส่วนหลักในการใช้งาน Siri ที่เป็นเรื่องใหม่ คือการรับรู้บนหน้าจอ บริบทส่วนบุคคล และการควบคุมภายในแอป ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจ และมีความสำคัญสำหรับผู้ใช้งาน แต่ที่น่าสงสารคือพนักงานของ Apple ก็ยังมีความกังวลเกี่ยวกับการปรับปรุงนี้ ทำให้เราเกิดคำถามว่ามีปัญหาอะไรบ้างที่ทำให้พวกเขากังวล จะมีผลกระทบต่อผู้ใช้งานอย่างไร การปรับปรุงนี้จะทำให้ Siri ดีขึ้นอย่างไร และนี่คือส่วนที่น่าสนใจที่สุด Apple ได้แสดงถึงผู้ใช้งาน iPhone ที่ถาม Siri เกี่ยวกับแผนการจองเที่ยวบินและอาหารกลางวันของแม่ ซึ่ง Siri สามารถใช้ข้อมูลจากแอป Mail และ Messages เพื่อตอบคำถามได้ทำให้เราเห็นว่าการปรับปรุงนี้จะทำให้ Siri มีความสามารถมากขึ้น แต่จะมีผลกระทบต่อความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้งานอย่างไร ความเป็นส่วนตัวของข้อมูลจะถูกคุ้มครองอย่างไร นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจ และมีความสำคัญสำหรับผู้ใช้งาน Apple ทั้งหลายทำไมถึงมีความกังวลกับการปรับปรุง Siri และมีคำถามเกี่ยวกับการปรับปรุงนี้ ความเป็นส่วนตัวของข้อมูลจะถูกคุ้มครองอย่างไร ในการปรับปรุงนี้ ความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้งานมีความสำคัญอย่างไร มีคำตอบอะไรบ้างที่คุณคิดว่าจะเป็นทางออก มาแบ่งปันความคิดเห็นกันในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ